แสงสุริยาจวนลาเหลี่ยมโลก ลมเย็นไผ่เอ็นไหวโยก ลมโชยโบกพัดผิวลิ้วมา จักจันเรไร รีดร้องกลองพระนา จวนสิ้นแสงสุริยา ประหนึ่งว่าดนตรีสวรรค์ แสนสุดเสียดายมองไปใจเต้น ยามเมื่อตะวันเย็นเย็นเคยว่ายน้ำเล่นเคียงคู่ร่วมกัน ตะวันลับตาเสียงน้ำซัดซาไหลซ้อลำธาร เคยเก็บดอกบัวสาบาน เห็นทุกวันแล้วเศร้าใจ โอ้พี่จ๋าพี่เอ๋ย ลืมง่ายจังเลย เปลี่ยนคู่ชายอ้อใจน้อใจ ลืมสัญญาที่เคยว่าไว้ กอดหมอนนอนเดียวดายคิดถึงแทบตายน้ำตาไหลลิน เห็นหมู่นกกาทลาลมลอง จับคู่จูจีประคอง เหมือนพี่กับน้องเคยร่วมอยู่กิน ตะวันลับฟ้า พี่จ้าน้องเฝ้าทวิน จะคอยจนชั่วชีวิน ตราบชั่วฟ้าดิน น้องลืมไม่ลง จ้า น้องลืมไม่ลงจริงๆจ้า